Hold me up, tie me down, 'cause I never wanna leave your side. Swear to never let you down.
คิดจะเติม Robux กันอยู่ใช่ไหมล่ะ ต้องนี่เลย Smoky Bux ร้านบริการเติม Robux rate สุดคุ้ม และยังมีบริการกด gift item ราคาถูกแสนปลอดภัย แถมยังมีบริการกล่องสุ่มไก่ตันอีกด้วย และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ได้ยินอย่างนี้แล้ว เติมเกมครั้งต่อไปต้องที่ Smoky Bux กันแล้วแหละ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blueberry นะครับโอเค และเราก็อยู่กันในเกมของ Grand Pirates นั่นเองสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ย เดี๋ยวพี่จะมาสอนทุกคนฟาร์มเกาะทหารเรือนั่นก็คือเกาะ 2 ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่พี่ได้สอนฟาร์มเกาะเริ่มต้นไปโอเค แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนหาหมวก Marine Hat กับ Metal Jaw นะครับ เป็นหน้ากากของจอแดนนั่นเอง โอเคก็อย่างแรกหลังจากที่เรามาเกิดนะครับ ในเกาะนี้เนี่ยมันก็จะมีให้ซื้อ flintlock พวกนี้นะครับ แนะนำใครที่ไม่อยากจะเล่นสายปืนจริงๆเนี่ยก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ ถ้าอยากเล่นสายดาบแบบพี่โอเค มาต่อกันที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือที่ set spawn แล้วก็เซตชุดเกิดไว้โอเคเรียบร้อยจากนั้นเราก็มาหาโคบี้นะครับโคบี้ก็จะบอกเฮ้ยช่วยไปจัดการไอ้พวกทหารเรือที่มันทุจริตให้ฉันได้ไหมเราก็จะบอกโอเคด้วยความยินดีเพื่อนรัก แล้วก็จะเดินขึ้นไปตรงนี้นะครับเราก็จะมาที่ตรงนี้ จากนั้นเราก็จะลากแบบนี้เลยนะครับทำการลากทุกตัวมารวมกัน ให้ได้ครบ 5 ตัวนะพอครบ 5 ตัวเสร็จเราเปิดโหมด shift แบบนี้ใช่ไหมเรากด Q เอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ Q Q มันคือ dash เราต้องกด Z แล้วก็ X ชวบ นี่นะครับมันคือการจัดการที่ไวที่สุด อันนี้แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมพี่แนะนำให้อัพ stat ดาบนะครับ เพราะว่ามันสามารถทำการฟาร์มได้แบบรวดเร็ว หรือว่าใครมีวิธีที่แบบมันดีกว่านี้ก็แนะนำกันได้นะจ๊ะ แต่ว่าวิธีที่พี่ใช้มันก็เร็วอยู่นะ ขึ้นทีละเวลแหละเวลาเรารับทีละ quest นะ มันก็จะขึ้นทีละเวล stat ดาบพี่ตอนนี้มันก็มีประมาณ 300 นะครับ ค่าเลือดพี่ก็อัพแค่ 20 เท่านั้นเอง แล้วก็เป็นอัพแค่ 25 เท่านั้นนะครับ โอเค หลังจากที่ทุกคนฟาร์มตรงเนี้ยพี่ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะ พอเรามาถึงเกาะเราจะเวล 40 ใช่ไหม หลังจากที่เราคุยกับจัสตินบีเบอร์ที่เกาะแรก เราจะมาที่เกาะนี้เริ่มฟาร์มตั้งแต่เวล 40 ให้ถึงประมาณเวล 70 นะครับ พอเราเวล 70 แล้วเนี่ยให้เรามาที่ตรงนี้เลยเราก็ขึ้นบันไดตรงนี้มาใช่ไหมเราก็มาคุยกับโจ๊ตโจ๊ตก็ได้บอกช่วยจัดการทหารเรือที่มันทุจริตที่เป็นนักดาบอะไรประมาณนั้นแหละ เราก็บอกโอเคได้เลยครับเพื่อน จากนั้นเราก็มาที่ตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็ใช้ step เดิมนะครับในการลากทุกตัวมารวมกันเป็นจุดศูนย์กลางนะ แบบนี้เราก็ ZX ชวงเรียบร้อย คือมัน easy มากเลยนะ step ของพี่เนี่ยแล้วก็วิธีได้ Marine Hat เนี่ยง่ายๆก็คือเวลาเราทำ quest หรือเราไม่ว่าจะเป็นข้างล่างข้างบนอ่ะเราทำ quest แล้วเราก็จัดการพวกนี้ใช่ไหมมันจะมีโอกาส drop เจ้าหมวกของ Marine Hat นะครับแล้วก็เวลาที่เราได้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่ข้างบนว่าเราได้รับแล้วนะครับมันก็จะมาอยู่ในนี้โอเคอันนี้ก็เป็นหน้ากากที่พี่ได้รับมาจากเอาง่ายๆก็คือเวลาที่เราจัดการพวกนั้นเสร็จอะมันก็จะมาขึ้นอยู่ในตรงนี้ใช่ไหมในกระเป๋า inventory เราก็หยิบกดแล้วก็เอามา equip ได้นะครับโอเคก็ประมาณนั้นพอเราฟาร์มตรงนี้ถึงสักเวลประมาณ85แล้วเนี่ยเวล85แล้วขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะครับขึ้นมาเลยโดดโดดโดดขึ้นมา ชึบชึบ แล้วก็ใครที่ยังไม่มีแกปโปเนี่ยสามารถไปดูคลิปล่าสุดพี่ได้นะต่อจากคลิปเนี่ยที่สอนวิธีซื้อแกปโปไปก็ไปดูจากคลิปนั้นได้โอเคก็ให้เรามาคุยกับโซโลนะครับที่โดนทหารเรือจับมัดตัวไว้อยู่เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยนายช่วยเราจัดการเจ้าจอแดนได้ไหมเราก็บอกโอเคได้เลยโซโลเพื่อนรักจากนั้นเราก็มาที่ตรงนี้นะครับวิธีฟาร์มของพี่เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะใช้ skill ZX ชุบแบบนี้ Z แล้วก็ X ชวบ เนี่ยที่พี่ลืมบอกนะครับถ้าเราเข้าใกล้เกินเนี่ยตัวมันจะแตกเป็นบล็อกเลโก้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะต้องเว้นระยะห่างนิดนึงในการฟาร์มเจ้าจอแดนไม่งั้นมันจะทุบเราตัวยับเลยแบบนี้แบบนี้ โอ้โหโดนต่อยทีเดียวชวง งี้นะครับแล้วเราก็ปิดชีพสวบเรียบร้อยนะครับต่อก็จากการจอแดนได้แล้วในตอนนี้โอเคก็วิธีที่แบบเราจะได้เจ้า Metal Jaw นั่นก็คือการจัดการเจ้าจอแดนนะครับทำ quest ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะได้เองนะครับสำหรับเจ้า Metal Jaw นั่นเองโอเคก็ในเกาะนี้มันก็จะไม่มีอะไรเลยนะครับก็จะมีประมาณเท่านี้สิ่งที่ได้จากเกาะนี้ก็คือ Marine Hat แล้วก็ Metal Jaw ประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มีปืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับใครจะซื้อก็ซื้อได้เลยแต่พี่แนะนำว่ามันสำหรับตัวพี่เองพี่ว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะปืนก็แล้วแต่คนใช้ดีกว่าเนอะโอเคต่อมาพอเราฟาร์มเจ้าจอแดนจนถึงเวล100แล้วเนี่ยให้เรามาที่ตรงนี้นะครับมาคุยกับหลวงพี่จัสตินบีเบอร์นะครับหลวงพี่จัสตินก็จะบอกว่าให้เราไปที่เกาะนี้นะครับเป็นเกาะบาร์กี้นั่นเองเราก็จะไปที่เกาะบาร์กี้กันโอเคเราก็นั่งเรือไปเลยนะใครที่สังเกตไม่เห็นว่าเกาะบาร์กี้อยู่ตรงไหนก็มันจะอยู่เฉียงๆกับเกาะที่เราอยู่นะครับไปตรงทางนู้นเลยแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคครับทุกคนพอตอนเรามาถึงเกาะนี้แล้วเนี่ยเราก็ให้ไป save จุดเกิดก่อนนะที่ตรงนี้เลยโอเค แต่แล้วจากนั้นเราก็ต้องพอก่อนนะครับ เพราะว่าเกาะที่ 3 เนี่ยเกาะบาร์กี้เดี๋ยวเราจะมาสอนกันอีกในคลิปหน้านะครับ ใครที่อยากดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เยอะๆด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่เข้ามาดูช่องนี้ใหม่เนี่ยอย่าเพิ่งออกไปนะครับ ช่วย sub ให้พี่ก่อนนะโอเค ก็ตอนนี้ก็ถึง 2,000 sub แล้วช่วยกันหน่อยนะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่อยากให้คลิปหน้ามาไวๆเนี่ยก็อย่าลืมไลค์กับ subscribe กันเยอะๆนะจ๊ะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปในวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย จุ๊บๆ